ค่ะเพื่อนๆมาศาลสมเด็จนะคะนี่ค่ะไก่ที่เขาเอามาแก้บนเนาะ ค่ะ มาศาลสมเด็จกันค่ะศาลสมเด็จพระนเรศวร สิ่งที่แบบ อะไรอะคนพิษโลกและคน ทั้งประเทศเนาะนับถือ บูชา สักการะท่าน ค่ะ มีทางไปศาลสมเด็จนะคะเนาะ ค่ะอันนี้วัตถุโบราณเนาะ ที่วังเก่าอะไรอย่างเงี้ยที่เขาขุด เพิ่งขุดค้นพบเนาะ ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นซาก ปรักหักพังของ พระราชวังเดิมเนาะ ดูนะคะเพื่อนๆดูนะคะ ดูไก่เงินค่ะไก่เงิน ไก่สีเงิน ในฝั่งนู้นจะเป็นไก่สีทองเนาะ ไก่เงินไก่ทอง เป็น ไก่ที่ เขามาแก้บน นะคะเพื่อนๆเยอะมาก เพราะพระนเรศวรท่านมีชื่อเสียงด้านไก่เหลืองหางขาว อาจจะไม่เห็นนิดนึงนะเพื่อนๆเนาะอาจจะมืดแต่ นะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะศาลสมเด็จ พระนเรศวรมหาราช เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลกนะคะ ไก่อันนี้เป็นไก่ที่ เดี๋ยวเอาลงวางแป๊บนึงนะคะ พาลง ไปเลย ไก่อันนี้เป็นไก่ที่ประชาชนแบบคนที่สักการะท่าน แล้วก็ได้บนบานมาแก้บนนะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะ ค่ะ นี่ค่ะไก่เหลืองหางขาว นี่ค่ะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ